เธอพรากสิ่งที่สำคัญมากๆไปจากชีวิตฉัน โดยการพรากครอบครัวที่ฉันรักและหวงแหนไปจากฉัน เธอไม่รู้หรอกว่าฉันเกลียดเธอมากขนาดไหน
อย่าเกลียดกันเลยนะเปรม มันไม่ช่วยให้มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
นี่แหละจุดอ่อนของฉันน่ะ เพราะเมื่อฉันเริ่มเกลียดใครแล้วฉันจะไม่หยุด จนกว่าฉันจะทำให้มันพินาศ
ความเกลียดชังจะทำลายตัวของนายเอง
ฉันกลับรู้สึกภูมิใจตัวเองซะอีกที่ไม่กลัวว่าจะโดนทำลายน่ะ เตจาสวินีเมตาเลิกห่วงฉัน แล้วก็ห่วงตัวเองดีกว่า เพราะว่าจากนี้ เธอจะได้เจอแต่เรื่องวุ่นวาย ทุกวันเลยละ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเธอได้ด้วยแม้แต่พ่อของฉันก็ตาม ฉันเห็นด้วยนะ ว่าฉันน่ะตัดลูกตัดพ่อกับเขาไปแล้ว แต่ฉันเป็นลูกชายของเขาเสมอ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร พ่อก็ไม่ฆ่าฉันหรอก อย่างมาก เขาก็แค่ เอาฉันเข้าคุก นอนในคุกสักสองสามวันแต่จำเอาไว้เลยนะว่าฉันจะทำให้ ชีวิตของเธอต้องทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เธอได้เจอปัญหาอีกเยอะแน่เตรียมตัวย่อยยับได้เลย
ก็ได้เปรม ฉันจะเรียกนายว่าเปรม แต่ไม่เติมนามสกุลสิงราโทให้ เพราะนายเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ ว่านายตัดพ่อตัดลูกกันแล้ว ถ้าอย่างนั้น นายนั่นแหละที่ต้องระวังตัวให้ดี ไม่อย่างนั้น แทนที่จะทำลายฉัน นายจะได้ทำลายตัวเองแทน เพราะฉันไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่น ที่จะกลัวคำข่มขู่ของนายแบบนี้ ถ้านายคิดจะทำอะไรล่ะก็ นายนั่นแหละที่จะต้องถูกลงโทษ ฉันจะไม่ให้นายได้อยู่อย่างสงบเหมือนกัน เพราะอย่างนั้น จำไว้ให้ดีคุณเปรม
ทีนี้เตจาเสวินีจะได้รู้ตัวสักที
เตจาสวินีเมตา คอยดูเถอะว่าฉันจะทำอะไรกับเธอ เราอยากให้เตจาสวินี
เป็นประธานนักศึกษา
เราอยากให้เตจาสวินี
เป็นประธานนักศึกษา
เราอยากให้เตจาสวินี
เป็นประธานนักศึกษา
เราอยากให้เตจาสวินี
เตจาสวินี ไม่เห็นบอกเลยว่าเธอลงสมัครเลือกตั้งเป็นประธานนักศึกษา
เราอยากให้เตจาสวินี
เงียบนะ
เป็นประธานนักศึกษา
นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะฮะ ทำไมถึงอ้างชื่อฉันแบบนี้ล่ะใครบอกพวกเธอว่าฉันจะลงสมัครประธานนักศึกษาน่ะ
ก็เราอยากให้เธอสมัครประธานนักศึกษาและได้ตำแหน่งไงฉะนั้นพวกเราพูดดังๆเลยพวกเราอยากให้เตจาสวินี
ฉันมาที่นี่เพื่อมาเรียน ไม่ได้มาลงเลือกตั้ง ช่วยหยุดพูดชื่อฉันสักทีได้ไหมฮะ
ทำไมถึงหักอกพวกเขาแบบนั้นเล่าเตจาสวินีเมตา หืม
นี่เปรมฉันทนมามากพอแล้ว ก็รู้นี่ว่าฉันไม่ได้อยากเป็นประธานนักศึกษา และจะไม่ลงสมัครชิงตำแหน่งด้วย
จริงเหรอ งั้นสิ่งนี้ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้อาจู
ครับพี่เปรม
อ่านที่เขียนอยู่ในนี้ให้ทุกคนได้ฟังทีสิ
แบบฟอร์มสมัครประธานนักศึกษามหาวิทยาลัย ดี เอส อาร์ ชื่อผู้สมัคร เตจาสวินีเมตา สาขาโทบริหารธุรกิจชั้นปีที่หนึ่งชั้นเตจาสวินีเมตาประสงค์ลงสมัครเป็นประธานนักศึกษา ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่สองกรกฎาคมที่จะถึงนี้
สุดยอดไปเลยนี่โว้ ตอนที่ ฉันรู้ว่ามหาวิทยาลัยเราจะมีเลือกตั้งประธานนักศึกษาเนี่ยฉันก็ตัดสินใจลงสมัครเลยแต่ก็ไม่เห็นจะรู้เลยว่าจะได้มาแข่งชิงตำแหน่งประธานกับเธอแบบนี้นะ สุดยอดไปเลย เห็นได้ชัดๆเลยว่า เตจาสวินีช่างเป็นคนที่มีใจเด็ดเดี่ยวจริงไหม
ใช่แล้วใช่
ฉันไม่ได้กรอกใบสมัครนะ
ฉันเป็นคน กรอกใบสมัครให้เธอเอง แถมเซ็นชื่อให้ด้วยเลยนะ ใบสมัครก็ส่งไปเรียบร้อยแล้วด้วย ฉะนั้นเธอต้องมาร่วมชิงตำแหน่งกับฉัน
จริงเหรอ อย่างนั้นเหรอ อืม
ทำไมฉีกทิ้งอ่ะ
อะไรเนี่ยแบบนี้ล่ะ
สมัครเองก็ฉีกเองด้วย
ฉันไม่ได้บอกนายเหรอว่า ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่จะกลัวแค่คำขู่ของนายแบบนี้ จำใส่หัวเอาไว้ซะ
พี่ดูสิยายนั่นมากล้าหือกับเรานั่นก็เพราะว่าคนที่บ้านเราหนุนหลังเธออยู่
เราต้องสอนเธอนะพี่เปรม เราจะให้บ้านเราหนุนเตจาสวินีแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว อะไรเปรมทำอะไรลงไป อืม
มีอะไรคะใครโทรมา
อาจารย์จากมหาลัยของเปรมโทรมานะ บอกว่าเปรมสมัครเข้าเรียนบริหารธุรกิจ เข้าเรียนประจำด้วย
เข้าเรียนประจำด้วยเหรอพี่โอ้นี่พี่มันเป็นข่าวดีไม่ใช่เหรอฮะใช่ไหม
ใช่ พระแม่ ขอบคุณพระแม่มากๆวันนี้ฉันจะทำของโปรดให้กับเปรมเลยล่ะ
ได้เลย
ดีเลยค่ะคุณพี่และฉันคิดว่าเราควรจัดงานฉลองยิ่งใหญ่ให้กับเปรมตอนที่เขากลับมาที่นี่แล้วกันนะคะว่าไหมคะคุณพี่คะ
ผมเห็นด้วยนะลุยเลยเออนี่พี่
เปรม ลูกแม่ วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอจ๊ะ มานี่สิมา
เปรมลูกจะ
ยกโทษให้ผมด้วยครับพ่อ ตั้งแต่เด็กพ่อมักจะ สั่งสอนผมอยู่เสมอ เวลาที่ผมทำผิดโดยไม่เคยลงโทษเลย แต่วันนี้ พอผมโดนลงโทษ ผมก็ไม่รู้ว่าจะปลอบตัวเองยังไงอะ ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
นี่พอเถอะนะหลาน พวกเราดีใจนะที่รู้ว่าหลานน่ะสนใจอยากจะเรียนต่อนะใช่ไหมจากนี้หลานก็จะไปเรียนอย่างสม่ำเสมอแล้วรู้ไหมว่าพวกเราดีใจขนาดไหนใช่ไหมพี่สะใภ้
ใช่ใช่ ดีใจดีใจมากเลยลูกดีใจจริงๆอะ
ฮะ เราดีใจ มากๆเลยนะนี่เปรมเปรมจะไปเรียนต่อแล้วฉันดีใจจริงๆเลย
พ่อไม่ได้กินยาหลายวันก็เพราะผม กินยาด้วยนะครับ
นี่มัวทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะไปสิไปเถอะนะพี่สะใภ้มัว
อ๋อ
ใช่แล้วคุณ
รออะไรอยู่เล่า
ได้ได้ได้
พี่ ไปกันเถอะค่ะ
ไปกันเถอะปะ ปะมาเร็ว
ไปเข้า
ไปกัน
ปะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เปรม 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 เปรม
ถ้าเธออยากคุยกับฉันก็มานี่สิ ฉันไม่อยากขึ้นไป
แต่ว่าฉันจะยืนพูดอยู่ตรงนี้
แต่ว่าฉันอาจจะไม่ได้ยินเธอพูดนะ
ฉันรู้นะเปรม ฉันรู้ว่านายโกหก นายก็แค่แกล้งขอโทษไปอย่างนั้น
จริงเหรอ ดูเหมือนเธอจะรู้เรื่องครอบครัวฉันดีเหลือเกินนะ เตจาสวินีเมตา ลองตอบฉันมาหน่อยสิ ว่าเธอน่ะกล้าสู้คนเดียวหรือเปล่า หรือว่าเป็นยายขี้ขลาดที่นิดเดียวก็ กลัวจนต้องให้คนอื่นมาช่วย
คนที่รังแกคนอื่นเพราะตัวเองอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย ไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามกับคนอื่นหรอกนะ ตอบคำถามฉันมาบ้างสิเปรม นายล่ะกล้าสู้คนเดียวไหม ถ้านายอยากจะสู้กับฉันจริงๆก็สู้ตัวต่อตัว หยุดใช้พ่อนายเป็นโล่กำบังไว้มุดหัวสักที
ก็ได้ จากนี้ ฉันจะไม่ลากครอบครัวของฉันมาเกี่ยวด้วยเลย แต่จะมั่นใจได้ยังไงว่าเธอจะไม่ทำแบบเดียวกัน ถ้าเธอกลับมาแกล้ง ทำเป็นใสซื่ออ่อนต่อโลกอีกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ลาก ใครมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเราอีกเด็ดขาด
เยี่ยมเลย นี่แหละที่ฉันหวังไว้แต่แรกนะ จากนี้เราสองคน จะมีบางอย่างร่วมกัน ความเกลียด และจะสู้กันด้วยตัวเอง
โหวตให้เปรมโหวตให้เปรมโหวตให้เปรม
คนพี่เปรมสมัครชิงตำแหน่งประธานนักศึกษาแล้ว
ไม่มีใครแกร่งพอสู้กับพี่เปรมได้หรอก ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันโหวตและช่วยให้เขาชนะตำแหน่งด้วยนะ
เปรม ไปเร็วพี่เปรมอยากจะคุยกับทุกคนเดี๋ยวนี้ ไม่เข้าใจหรือยังไงอะฮะลุกขึ้นสิลุกขึ้นทุกคนเร็ว
อะไรเนี่ย
ลุกขึ้นเร็วๆเข้า
เรียนอยู่เลยอะ
อะไรกัน
โหวตให้เปรม
โหวตให้เปรม
ทุกคน
โหวตให้เปรม
โหวตให้
โหวตให้เปรม
เร็วเร็วเร็ว
โหวตให้
ออกไป
เปรม
โหวตให้เปรมโหวตให้เปรมโหวตให้เปรม
อาจารย์ไม่ได้นะคะ อาจารย์สนับสนุนเปรมกับพี่น้องของเขาแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ
จะว่ายังไงดีล่ะเธอจะเรียนจบในอีกสองปีข้างหน้าแต่ว่าอาจารย์ต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตนะช่วยเข้าใจหน่อยเถอะ
นี่เร็วๆหน่อยสิพี่เปรมเรียกทุกคนนะเดินเร็วกว่านี้หน่อยสิ เร็วๆเข้าไป
อาจารย์ใหญ่คะต้องหยุดเรื่องเหลวไหลแบบนี้นะคะการเลือกตั้งใกล้เข้ามาถึงก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่าเปรมจะต้อนทุกคนออกจากห้องเรียนได้ เรามาที่นี่เพื่อจะ
เตจาสวินีเมตาเธอจะขาดไปสักคาบสองคาบก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะ นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในมหาลัย
ใช่แล้วครับอาจารย์ใหญ่
อาจารย์คิดว่าอยากให้ผู้ลงสมัครตำแหน่งประธานพูดหาเสียงสักหน่อยนักศึกษาจะได้รู้ว่าผู้ลงสมัครเป็นใคร อันนี้เปรมตั้งใจหาเสียงและคว้าตำแหน่งมาให้ได้นะ
ได้ครับ อาจารย์ใหญ่ หวังว่าเธอจะจำสัญญา ที่พูดไว้เมื่อคืนได้นะหืม นี่มันศึกระหว่างเรา คนอื่นไม่เกี่ยว หวังว่าจะรักษาคำพูดนะ แล้วก็ อย่าผิดสัญญาล่ะ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมฉันถึงให้ทุกคนหยุดเรียนกันในคาบนี้ ฉันหยุดทุกคนเพราะว่าฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่าฉันน่ะคิดจะทำอะไรให้กับผองเพื่อนนักศึกษาได้บ้าง ถ้าหากทุกคนไว้ใจฉัน ก็เลือกฉันให้เป็นประธานนักศึกษาซะ ฉันจะบอกว่า หลังจากที่ฉันเป็นประธานนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนี้เราจะเน้น ที่กีฬา ละคร ปาร์ตี้ และเรื่องรักๆชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของทุกคนจะสนุกขึ้นหลังจากที่ฉันเป็นประธาน ฉันจะปรับเปลี่ยนกฎที่มีอยู่ ฉันจะปรับให้ตรงกับ ความต้องการของนักศึกษาอย่างทุกคนเป็นหลัก และทุกคนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากทำตามคำสั่ง เพราะไม่มีใครหน้าไหน ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จะแกร่งพอกล้าต่อกรกับฉัน ไม่มีเลย อีกเรื่องหนึ่ง ฉันคิดว่าจะลดเกณฑ์คะแนนต่ำสุดที่จำเป็นในการสอบผ่าน ให้น้อยลง ทุกคนยังเด็กควรสนุกกับชีวิตให้เต็มที่ เป็นไง คิดว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่เลย
แล้วเราล่ะ พวกเราก็ไม่ได้เรียนกันพอดีสิ
ไปสิ ทำไมยืนอยู่ตรงนั้นล่ะฮะไปสนุกกับชีวิตสิแล้วก็โหวตให้ฉันซะอย่าลืมล่ะ
โหวตให้เปรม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 
เอาปากกามาให้ที นี่เป็นใบสมัครประธานนักศึกษา ฉันเตจาสวินีเมตาจะสู้กับเปรมซิงราโทชิงตำแหน่งประธานนักศึกษา